อายุตั้งแต่ประมาณต่ำสุดเท่าไหร่คะหก เออถ้ารวมกันแล้วน่าจะเกินพันนะเนี่ย อ่าวันนี้เราก็มาร่วมกันรดน้ำดำหัว
ค่ะลำดับต่อไปก็จะได้เรียนเชิญท่าน สมาชิกชมรมข้าราชการบำนาญอู่ทองนะคะเป็นลำดับต่อไปต่อจาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาอยู่ที่นี่นะคะกับเพื่อนๆข้าราชการบำนาญค่ะ เรามาในกิจกรรมของร่วมรดน้ำขอพรปูชนียบุคคลค่ะคอนเซ็ปต์จะเรียกว่าเสริมสิริมงคลเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ค่ะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเรา ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยได้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมด้วย กิจกรรมของเราก็เลยเกิดขึ้นในวันสงกรานต์พวกข้าราชการบำนาญต่างๆของพวกเราส่วนใหญ่ก็จะเป็น <laughs> เป็นเป็นบำนาญแล้วเนาะอายุก็ ไม่น้อยมาแล้วมาร่วมกันแล้ว น้องเขาอยากได้ภาพนะคะ เลยคุณครูก็เลยต้องจัดให้สังเกตสิคะน้องกับพี่ใครใครงามกว่ากัน อ่ะต้องยอกันหน่อยไม่งั้นไม่ถ่ายรูปให้อ่าอ่ะโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้นะคะคณะของเรานี่ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูที่หน้าตาก็แล้วกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิเนี่ยเออเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทุกคนเลย อายุตั้งแต่ประมาณต่ำสุดเท่าไหร่คะหก เออถ้ารวมกันแล้วน่าจะเกินพันนะเนี่ย อ่าวันนี้เราก็มาร่วมกันขอพรปูชนียบุคคลนะคะอ้าวเอาเลยกดไลค์เลยค่ะ หนึ่งสองสามกิ๊ก หนึ่งสองสาม
ค่ะวันนี้ท่านสสนพดลให้เกียรติกับเรานะคะชมรมข้าราชการบำนาญอู่ทอง
บอกว่า
จริงๆแล้วเรามีสมาชิกสองร้อยกว่าท่านคือท่านมีความเป็นกันเองอย่างนี้มาเสมอตลอดตลอดมานะคะ
ให้เอาสมบใส่เข้าไปก่อน ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะในช่วงนี้นะคะขออนุญาตที่จะเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญท่านประธานบอกว่า
ท่านนพดลนะคะท่านมาเป็นเกียรติให้กับคณะของพวกเรานะคะ
วันนี้นะคะ จริงๆแล้วเราตั้งเป้า
ค่ะ
นะคะ ขออนุญาตอาจารย์สุริยาแทรกตรงนี้นิดนึง เออรู้จัก
อ่า
อยุธยา
ปูชนีนะคะที่มีอายุ
คุณสุเทพโพธิ์ทองค่ะ
แปดสิบขึ้นไปนะคะ
คุณศักดิ์พงษ์เพชรค่ะคุณศักดิ์พงษ์เพชรคุณปณิตากุ้ยสำนึกชัยค่ะคุณตู้ค่ะเชิญค่ะ
น่าจะประมาณแปดสิบห้าขึ้นไป ไป ขึ้นไปยัง ที่ที่เราจัดเอาไว้ให้เพื่อเราจะรดน้ำดำหัวหรือรดน้ำขอพรกันนะคะ
และก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ มากสีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและก็สมาชิกชมรมข้าราชการบำนาญทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งมอบให้กับพี่ๆที่นั่งอยู่บนเวทีนะคะที่เป็นแบบอย่างที่ดีของ เป็นการนำอวยพรของนักเรียน
องค์องค์กรระดับโลกยูเนสโกนะครับได้ขึ้นนะครับบรรจุกิจกรรมวันสงกรานต์ของไทยให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่ไม่สามารถจะจับต้องได้
อยู่ในตำแหน่งมาถึง หกสิบ ปี ซึ่งมีความ รู้ความรู้ความสามารถมาโดยตลอดนะครับ ก็ต้องมีทั้งครูอาจารย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน แล้วก็สวัสดิ์ แล้วก็ อีกหลายสาขาอาชีพนะครับ
ท่านประธานได้ได้มอบพวงมาลัยนะคะแล้วก็รดน้ำขอพร ผู้สูงอายุนะคะปูชนียบุคคลของพวกเรานะคะ ประธานชมรม ข้าราชการบำนาญอู่ทองท่านกมลเทพโพทองท่านก็มอบของขวัญในลำดับต่อไปต่อตามตามท่านสสแล้วก็เรียนเชิญนะคะท่านไพโรจน์ศิวพรชัย นะคะแล้วก็ท่านผอไพศาลเตรียมถาวรเฮียโอนะคะคุณเกรุชชลวิทย์สมบัติเรียนเชิญเป็นลำดับต่อไปค่ะ ค่ะลำดับต่อไปก็จะได้เรียนเชิญท่าน สมาชิกชมรมข้าราชการบำนาญอู่ทองนะคะเป็นลำดับต่อไปต่อจากท่านผู้มีเกียรติที่กำลังรดน้ำขอพรปูชนียบุคคลอยู่ขณะนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่หนึ่งบอกว่าช่วยตามหาคนที่จะมาช่วยดูแลในเรื่องของการ มอบน้ำที่จะไปรดน้ำ ขอพรปูชนียบุคคลบอกเอาเด็กๆอ่ะบอกเอาเด็กๆอ่ะเอาจะไปหาเด็กที่ไหนได้ก็เด็กก็หกสิบกว่าทั้งนั้นเลยนะคะครูว่า นะ อ๋อที่ขึ้นไปบนเวทีนี้นะคะต่ำกว่าหกสิบห้า ที่มาส่งน้ำเนี่ยเขาบอกว่าให้ต่ำกว่าหกสิบห้า
นี้นะคะ ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วนะคะ
อาจารย์วงเรืองบอกว่าเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหม
พวกข้าราชการบำนาญต่างๆ พวกข้าราชการบำนาญต่างๆ เดี๋ยวเราก็จะไปร่วมรดน้ำขอพรให้
ค่ะหลายท่านบอกว่าโอ้โห
กับพี่ๆนะคะ กับพี่ๆ
อ๋อรวมมิตร ไอ้ตะคริวยังไม่มา รวมมิตรของที่รวมมิตรของพี่สมหมายนะคะคุณครูซินคุณครูนพรัตน์นะคะอภันทองนะคะก็เรียกว่า เขาบอกว่า ผู้สูงอายุเนี่ยก็เหมือน ย้อนวัยไปสู่ยุคเด็กๆนะคะก็จะจะชอบกินขนมหวานชอบกินหวานเย็นอะไรอย่างนี้นะคะก็วันนี้ก็มีทุกอย่างนะคะมีไอศกรีมด้วย นะคะ ให้มากันเยอะๆเลยนะคะปีหน้าเราจะมีงานที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ค่ะ ค่ะดรชูชาติพูดมั่งพี่จะไปรดน้ำ เร็วเร็วเร็ว เร็ว
มีอาหารหวานอาหารเย็น
ไปไหน หนีไปไหน
เลี้ยงแล้วนะคะนี่
อาพี่เพชรคุยกับพี่หน่อยพี่เพชรจะไปรดน้ำ
อร่อยมากๆอร่อยมากๆจริงๆเนี่ยเห็นไหมกินหมดแล้วเห็นไหมคะนี่ตอนนี้ก็มีไอศครีมไอศครีมหวานอันนี้ส่งเข้าประกวดเปล่าคะเนี่ย ส่งเปล่าคะไม่ส่งค่ะโอ้ยพอเรามาเก็บตก <laughs> เรามาเก็บตกนี่นี่ นี่ เยี่ยมเยี่ยมนะคะเยี่ยมค่ะนี่ หาอาหารอร่อยอร่อยทานกันนะคะ
ก็ เพื่อนข้าราชการบำนาญทุกหมู่เหล่า
อืม อร่อยครีม
ไม่ใช่เฉพาะครูนะครับมีทุกทุก หลายกระทรวงด้วยกัน
ยังมีนี่นะคะงกมากเลยนะคะนี่เอาลอดช่องมาทานด้วยนะคะนี่
ที่ได้มาชุมนุมกันวันนี้ก็เนื่องในวันเทศกาล
ค่ะเดี๋ยวเราก็
ตรุษสงกรานต์
ฟัง
ที่จริงสงกรานต์พรุ่งนี้
ท่าน พี่นะคะให้พรกับพวกเรากันนะ
นำสงกรานต์หมดพรุ่งนี้ ขอทุกคนสามารถจิตส่งไปพลัง ไปให้เพื่อนข้าราชการ โดยเฉพาะท่านสสนพดลมาศรีและคณะ ซึ่งได้ มีของขวัญมามอบให้ชมรมเราด้วยนะครับเราก็ขอขอบคุณ
เทศกาลสงกรานต์นะคะจะมีวันสำคัญอยู่สองวันด้วยกันนะคะคือวันผู้สูงอายุนะคะสิบสามเมษายนเนาะแล้วก็วันครอบครัวคือสิบสี่เมษายนนะคะถ้าถ้าถ้าสลับกันอย่างไร ท่านใดทราบทักท้วงได้เลยนะคะค่ะวันผู้สูงอายุก็คือวันที่เราจะไปน้อมขอพรรดน้ำมาให้ ค่ะอาจารย์วงเดือนเอาข้อมูลมาให้บอกว่าท่านประธานเรายังให้เกียรติอยู่กับพวกเราบอกว่าวันนี้ขนมจีนอร่อยจริงหรือเปล่าก๋วยจั๊บอร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องพิสูจน์กันนะคะค่ะเนื่องจากเรามีกิจกรรมประกวด
นะคะ ขออนุญาตอาจารย์สุริยาแทรกตรงนี้นิดนึง เออก๋วยจั๊บก็อร่อย
แมวมองมาเรียบร้อยแล้วได้ผู้ชนะเลิศแล้วมีกี่รางวัล รางวัลชนะเลิศสามรางวัลรางวัลชมเชยสี่รางวัลนะคะ ก็ ค่ะ อาจจะวงเงินประกาศเองไหม
ทานสมาชิกใครที่ทานอาหารก็ทานไปโอ้
แหมเสื้อสีสวย